สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนหัวข้อการเขียนสื่อสารนั่นเองนะคะ การเขียนสื่อสารนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันอยู่สามหัวข้อก็คือความหมาย ความหมายของการเขียนสื่อสารนะคะ แล้วก็มารยาทในการเขียน แล้วก็สุดท้ายคือวัตถุประสงค์ในการเขียนว่าการเขียนสื่อสารเนี่ยเขียนไปเพื่ออะไร มีกี่วัตถุประสงค์ แล้วแต่ละแล้วแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ย เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ ต่อไป ความหมายของการสื่อสาร การสื่อสารนะคะจะต้องมี อยู่สี่องค์ประกอบก็คือต้องมีสาร สารก็คือข้อมูล ความรู้ประสบการณ์ ความรู้สึกหรือความคิดเห็นก็ได้ เมื่อเรามีสารแล้วเราเราก็จะต้องมีผู้ส่งสาร หรือในอีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นผู้พูดหรือผู้เขียนก็ได้นะคะ โดย จะส่งสารผ่านสื่อ สื่อต่างๆ อาจจะเป็นการเขียนการพูดหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไปยังผู้รับสาร ทีนี้ก็อาจจะใช้กระบวนการสื่อสารที่แตกต่างกันออกไปให้เกิดความเหมาะสมตามวัตถุประสงค์นั้นๆนะคะ อันนี้คือความหมายของการสื่อสารเนาะ ต่อไปการเขียนสื่อสารก็คือการเขียนเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความรู้ความคิดความต้องการ ผู้เขียนเนี่ยควรเลือกใช้ถ้อยคำหรือสำนวนที่มันสอดคล้องกับจุดประสงค์ของการเขียนนะคะอ่าอย่างเช่นถ้าเราจะเขียน จะเขียนจดหมายลาป่วยหรือลากิจเนี่ยแล้วก็เขียนให้คุณครูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษาที่เราใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นภาษา กึ่งทางการหรือภาษาทางการนะคะ ต่อไป มารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียนนะคะ มีอยู่หลายข้อเลย หลักๆเนี่ยก็คือจะต้องเขียนด้วยลายมือที่แบบบรรจง สวยงาม เรียบร้อย ทางนี้ทางนั้นก็ต้องเขียนให้ถูกตามอักขรวิธีนะคะ ต้องสะกดให้ถูก วางตำแหน่งวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง เครื่องหมายต่างๆ รวมถึงเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทีนี้การใช้ถ้อยคำก็จะต้องใช้ให้เหมาะสม สื่อความหมายได้ดี เหมาะสมกับเนื้อหา เพศ วัย และระดับของผู้อ่าน ทีนี้ ในการ ขีดเส้นต่างๆนะคะ เราก็ควรที่จะใช้ไม้บรรทัดแทนการใช้มือนะคะ เพราะว่าการใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมันจะเส้นมันจะตรงกว่าใช่ไหมคะ ถ้าใช้มือเส้นมันก็จะมีความ ขยิกขยักเล็กน้อยอ่ะนะคะ ต่อไปก็คือการรักษาความสะอาดในการเขียน ถ้านักเรียนเขียนผิด นักเรียนควรลบให้สะอาดนะคะ ไม่ควรขีดทับหรือขูดค่านะคะ ในงานของนักเรียนเนี่ยคุณครูเห็นบ่อยมากนะคะ นักเรียนขีดค่าเลย นักเรียนไม่เอาลิควิดลบให้คุณครูเลยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณครูสอนแล้วนักเรียนต้องทำให้ถูกนะ ต่อไปก็คือ ถ้านำงานของผู้อื่นมาใช้ ควรเขียนอ้างอิงแหล่งที่มาให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่า งานของผู้อื่นเนี่ยก็เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนาะ ถ้าเราเอามาเราก็ควรอ้างอิงให้ถูกต้องนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะ ถูกดำเนินการตามกฎหมายได้นะคะนักเรียน อ่าต่อไปวัตถุประสงค์ของการเขียนสื่อสารมีอยู่สามข้อ ก็คือ หนึ่ง เขียนเพื่อให้ความรู้ สอง เขียนเพื่อให้ความบันเทิง สาม เขียนแสดงความต้องการบางอย่าง อ่ะแล้วทั้งสามอย่างเนี่ย มันมีจุดประสงค์ต่างกัน แล้วมันมีวิธีการสื่อสารหรือการเขียนรูปแบบของภาษาที่แตกต่างกันไหม อ่ะเรามาดูกัน อย่างแรกก็คือการเขียนให้ความรู้ก่อน จุดประสงค์ก็คือเขียนเพื่อให้ความรู้ใช่ไหมคะ ทีนี้การใช้ภาษาเนี่ยก็จะใช้เป็นภาษาทางการซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีการเรียบเรียงข้อความโดยมีการลำดับความรู้ แล้วก็อธิบายศัพท์ยาก อ่ะการอธิบายศัพท์ยากก็คืออาจจะมีศัพท์ ทางการอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงเดียวกันก็อาจจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการอธิบายศัพท์ยากนะคะ รูปแบบในการเขียนก็เช่น อาจจะเป็นความเรียง บทความทางวิชาการ การเขียนอธิบายหรือบรรยายความรู้นั่นเองนะคะ ต่อไปคือการเขียนให้ความบันเทิง วัตถุประสงค์ก็คือให้ความบันเทิงถูกไหมคะ การใช้ภาษาเนี่ยก็มีหลายรูปแบบ เช่น ใช้ภาษาพูด หรือภาษาสนทนานะคะ ใช้ถ้อยคำสำนวนให้สอดคล้องกับรูปแบบการเขียน แล้วก็มีการเขียนแสดงความคิดเห็นตามสมควร รูปแบบการเขียนเช่น การเขียนเล่าเรื่อง เช่นนิทาน ตำนาน เรื่องสั้น นวนิยาย สารคดี และคำประพันธ์นะคะ อ่ะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นภาษาพูดหรือภาษาสนทนา ก็คืออ่ะอย่างเช่น นิยายหรือนวนิยายเรื่องสั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะนักเรียน อาจจะมีบทสนทนา ก็คือ จะมีการพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นภาษาระดับสนทนาที่มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไปเป็นการเขียนแสดงความต้องการ จุดประสงค์ก็คือแสดงความต้องการ การใช้ภาษาเนี่ยก็คือจะใช้ถ้อยคำหรือสำนวนที่เป็นทางการหรือกึ่งทางการนะคะ ให้สอดคล้องกับรูปแบบการเขียน ทีนี้รูปแบบการเขียนมีอะไรบ้าง เช่นการเขียนจดหมาย การเขียนประกาศ โฆษณา หรือการเชิญชวนต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูการเขียนประเภทต่างๆกัน วันนี้คุณครูนำมาสอนอยู่สาม สามประเภท ก็คือคำขวัญ คำอวยพร แล้วก็ประกาศนะคะ คำขวัญเป็นยังไง คำขวัญก็คือมีลักษณะ มีถ้อยคำที่สั้นกระชับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำที่มีความสัมผัสคล้องจองกันนะคะอาจจะมีการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ นั่นเองนะคะ เช่นอะไร เช่น ตัวอย่างนะคะ เก็บออมวันละนิดชีวิตไม่ทุกข์เข็ญ อันแรกเขาจะสอนอะไร สอนเรื่องการเก็บออมใช่ไหมคะ สอนเรื่องการออม ออมวันละนิดชีวิตไม่ทุกข์เข็ญก็คือออมเก็บเงินไว้วันละนิด เมื่อนานเข้ามันก็เริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ชีวิตก็ไม่ลำบาก เมื่อเราฉุกเฉินเราก็สามารถนำเงินที่เราเก็บออมเนี่ยมาใช้ได้นะคะ ต่อไปหลงสิ่งเสพติดชีวิตมืดมน สิ่งเสพติด ก็คือเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมคะ มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ย ไม่สดใส อืม ต่อไปแยกขยะไว้นะเราช่วยบรรเทาโลกร้อนได้ อันนี้ก็จะสอนเรื่อง การ แยกขยะใช่ไหมคะอืมก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมเนาะ ต่อไปคือ คำอวยพรนะคะ คำอวยพรเนี่ย จะเป็นการ เขียนด้วยถ้อยคำที่ดีที่ดีด้วยนะคะนักเรียน เพื่อแสดงความยินดีและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ตัวอย่างเช่น ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของคุณย่าในปีนี้ หลานขอตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้คุณ อ่ะ อันนี้ต้องเป็นคุณย่าเนาะ ให้คุณย่าที่รักและเคารพยิ่ง ประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานตลอดไปเทอญ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการลงชื่อ ลงชื่อว่าหยกเพชร หลานรักของคุณย่าครับ อ่ะ อันนี้ก็คือการอวยพร นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเด็ก อ่ะ อวยพรผู้ใหญ่เราจะต้องมีการ อ่า ขอ มีการอ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในการอวยพรผู้ใหญ่ แต่ถ้าผู้ใหญ่อวยพรเราเนี่ย สามารถอวยพรเราได้เลย ไม่ต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอ้างกันนะคะ ต่อไปก็คือการเขียนประเภทประกาศ การประกาศก็คือข้อความที่แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน จะต้องเป็นข้อเท็จจริง ของบุคคลของบุคคลหรือหน่วยงานนั้นๆนะคะ อ่ะ ก็จะมีอยู่สองประเภทก็คือประกาศที่เป็นทางการและประกาศที่ไม่เป็นทางการนะคะ ประกาศที่เป็นทางการเป็นยังไงก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นของหน่วยงานราชการนั่นแหละ หรือเอกชนก็จะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของหน่วยงานราชการนะคะรูปแบบการเขียนเนี่ยจะมีรูปแบบที่ชัดเจน ใช้ภาษาทางการหรือกึ่งทางการจะไม่ใช้ภาษาพูดเลยนะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อบอกความต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบหรือปฏิบัติตาม อ่ะอันนี้เป็นแบบทางการนะคะนี่ตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูเป็น ประกาศของ ราชกิจจานุเบกษานะคะก็จะมีตรามีรูปแบบการเขียนที่ชัดเจนมีการลงวันที่ ให้ทราบนะคะทีนี้การประกาศที่ไม่เป็นทางการเป็นยังไง ก็คือ เหมือนการจุดประสงค์ก็คือบอกความต้องการหรือแจ้งให้ทราบโดยให้รายโดยให้รายละเอียดประกอบความ ความ ตามความจำเป็นเช่นภาพหรือคุณลักษณะเด่นที่ชัดเจน ก็คือจะไม่ได้จะไม่ได้มีรูปแบบภาษาที่ชัดเจนเหมือน เหมือนอ่าประกาศที่เป็นทางการนะคะอ่าตัวนี้เป็นตัวอย่าง การเปิดรับสมัครงานที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ตำแหน่งพนักงานเจ้าหน้าที่อาจารย์ประจำนี่คือสิ่งที่เขาต้องการก็คือมีการระบุคุณลักษณะที่ชัดเจน นะคะ จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการเขียนสื่อสาร ทีนี้ พรุ่งนี้ก็วันที่สิบสองแล้วเนาะสิบสองสิงหาคือวันอะไรคะคือวันแม่แห่งชาตินะคะทีนี้ภาระงานคุณครูก็เลยอยากให้นักเรียนเนี่ยไปออกแบบ การ์ดอวยพร คุณแม่แล้วก็ เขียนอวยพรคุณแม่เนื่องในวันแม่นะคะ ระบายไปให้หมดเลยความรู้สึก ต่างๆรู้สึกขอบคุณคุณแม่ยังไงก็เขียนลงไป อยากอวยพรคุณแม่ยังไงก็เขียนลงไปแล้วก็ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะส่วน ภาระงานที่สองก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานเรื่องการเขียนสื่อสารซึ่ง คุณครูก็ได้ลงให้ในไลน์ในไลน์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ก็ พบกันใหม่ ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ